สวัสดีค่ะจอยจี้ Loveberry ค่ะ วันนี้จอยจะมาพูดถึง item ใหม่ที่จอยเพิ่งได้มาแล้วดีใจมากๆ มันจะเป็นพัฟ silicone ใส คือมันเป็นเหมือนกับ New Beauty Blender เลย มันปฏิวัติวงการมาก คือมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน จะเห็นอยู่ 3 แบรนด์ด้วยกันนั่นคือแบรนด์ Molly Cosmetic อันนี้จะเป็นแบรนด์จากฮ่องกงนะคะ แล้วก็แบรนด์จากไต้หวันเนี่ยคือแบรนด์ Heme ไหมอ่านออกว่า HEME อะค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้มีอยู่ในไทยด้วย แล้วก็เขากำลังจะนำเข้ามา แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์ของญี่ปุ่นก็คือแบรนด์ IPSA นะคะ แต่แบรนด์ IPSA เนี่ยเขาเหมือนแบบไม่ได้ขายโดยตรง แต่ว่ามันจะเป็นตัวแถมมาให้เมื่อเราซื้อของของเขาถึงยอด ดังนั้นเนี่ยแบรนด์ IPSA เราก็ตัดออกไปก่อนเลย เพราะเราไม่สามารถ ซื้อมันมาได้นะคะ ส่วนแบรนด์ Molly Cosmetic ที่เขามี ตัว silicone puff เนี่ยเขาขายอยู่ประมาณ 9 เหรียญได้มั้ง แต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าของเขาแบบหมดเกลี้ยง แบรนด์สุดท้ายที่เหลือเป็นความหวังสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Heme นั่นเองนะคะ ซึ่งจะขอโทษนะคะ ถ้าจอยพูดชื่อแบรนด์ผิดนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของไต้หวัน และพี่ชายของจอยมีโอกาสได้ไปไต้หวันพอดีเลยค่ะจอยเลยแบบพี่ชายคะฝากซื้อกลับมาหน่อยนะคะ อย่างน้อย จอยก็จะได้ลองมันถึงแม้ว่ามันกำลังจะเข้ามาที่ไทยแล้ว ตัวเหล่านี้นี่เอง คือตอนที่พี่ชายจอยไปเนี่ยแหละเขา snap รูปอีตัวเนี้ยกลับมาให้ จอยเห็นอยู่ที่ราคา 199 เหรียญไต้หวัน <laughs> จอยไม่รู้ว่าหน่วยเขาเรียกว่าอะไร เพราะไม่ได้ไปเองนะ 199 เหรียญ ซึ่งมันลดจาก 249 มั้ง ถ้าจะไม่ผิด มันก็จะเหลือประมาณ 200 กว่าบาทอะถูกกว่า Beauty Blender อีกอะ ซึ่ง Beauty Blender เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนมีแบบติดบ้านกันเยอะมากแล้วราคามันก็ไม่ใช่ถูกๆใช่ไหม อย่างแบบอีตัว Beauty Blender เองเลย ที่มันขายอยู่ใน Sephora นี่ก็แพง อย่างของ อะไรนะ Real Technique เงี้ย มันก็ไม่ใช่ถูกๆ แต่เนี่ยอันละ200 บาท ดูสิมันยิ้มแบบน่ารักมากเลยอะ ชึ้งอ้าวกับหัว เฮ้ย มันนุ่มอ่ะ มันแบบ น้องยิ้มน้องยิ้มดึงดึงดึง เราเล่นอะไรเนี่ย นุ่มมากเลยอ่ะ ไม่มีกลิ่นอะ ดูดิ แล้วน่ารักพอดีเลย มันแบบใสใสแบบใสกิ้งเลย ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้กับเจ้าตัวเนี้ยได้เนี่ย มันก็มีหลายอย่าง อย่างเช่น รองพื้นไฮไลท์ blush on แบบครีมก็ได้ ไฮไลท์แบบครีมก็ได้ พูดซ้ำทำไม เอาใหม่ มีรองพื้นสูตรน้ำนะคะ รองพื้นไฮไลท์สูตรน้ำ contour สูตรน้ำ หรือแม้กระทั่งเห็นเขาบอกว่าอันนี้ลงแป้งผสมรองพื้นก็ยังได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองมา test กันดูนะคะ แล้วก็เขาบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าตัวเนี้ย ไซส์มันจะเป็นแบบ ไซส์ที่กำลังพอดีอะ อย่างอีก2แบรนด์เนี่ยมันก็จะเป็น silicone ไซส์แบบอย่างนี้มั้งที่มันคล้ายๆก้อนสบู่อะแต่อันเนี้ยเขาทำมาเป็นแบบกลมๆเล็กๆน่ารัก เพื่อที่ว่ามันจะสามารถฟิตได้กับแบบ พวกตลับ cushion อะอย่างเงี้ยคือแบบเราสามารถ แทน puff cushion ไปได้เลยสมมุติอันนี้ของ มิลเล่ใช่ไหมคะเนี่ย นี่ตลับ นี่ใส่ได้พอดีเลยอะ ซูวาซูนะคะ นี่ น้องเข้าไปอยู่ได้ ดีงามมากเลยคือเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถใช้แทน Beauty Blender ได้เลยโดยที่สิ่งที่สำคัญที่สุดของเจ้าตัวนี้แล้วแบบเคลมหนักมากก็คือมันไม่กินเนื้อผลิตภัณฑ์เลยเพราะว่าอย่างฟองน้ำเนี่ยมันก็จะมีรูพุนเล็กๆๆที่แบบพวกรองพื้นเอยผลิตภัณฑ์แบบเหลวๆเนี่ยมันก็จะเข้าไปแบบ เก็บกักอยู่ในนั้นแล้วเวลาใช้เราก็จะเสียดายใช่ไหมแบบเอ้ยมันซึมเข้าแปรงเข้าฟองน้ำเข้าอะไรหมดเลยแต่เจ้าตัวเนี้ยไม่มีทางซึมเข้าเด็ดขาดเพราะแบบเรียบเนียนมากแล้วก็ใช้ในการกดผลิตภัณฑ์ลงเนื้อนะคะเราไปดูกันว่าถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่เท่ากันโดยใช้ฟองน้ำกับเจ้าตัวเนี้ยเป็นยังไง เรียกได้ว่า 95% อะลงไปที่ผิวแต่เนี้ย สัก 20% อะเข้าไปอยู่ในนี้ละ ถามเรื่องความเนียนก็ดูมีความเนียนอยู่นะแบบโอเคเลยล่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจอยลองลงกับผิวให้ดู และอีกข้างหนึ่งเราจะลองลงด้วยฟองน้ำนะคะ สำหรับจอยนะคะรู้สึกว่าพอลงแล้วเนี่ยได้เอฟเฟกต์ที่แทบไม่ต่างกันเลยคือได้เนื้อที่แบบเนียนฉ่ำวาวเหมือนกันเลยไม่เป็นคราบด้วย แต่ถ้าถามว่า ใช้2ตัวนี้อันไหนลงได้เร็วกว่าจะว่า Beauty Blender อ่ะมันลงได้เร็วกว่า ด้วยความที่กดมั้งแต่อันเนี้ยเราจะต้องมีการแบบเกลี่ยมันนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการ save ผลิตภัณฑ์นะตัวนี้คือชนะเลิศเพราะตัวนี้แบบดู นางกินผลิตภัณฑ์เข้าไปแล้วเกือบ 50% ไม่ถึงขนาดนั้นนะคือมันก็มีผลิตภัณฑ์ที่มันตกค้างในนี้และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะคะเรื่อง การสะสมหรือว่าพวกแบบเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อโรคอะไรที่มันอาจจะเกิดได้เนี่ยตัวเนี้ยมันมีความสุ่มเสี่ยงมากกว่าคือตัวเนี้ย มันจะไปสะสมเชื้อโรคตรงไหนอะมีความแบบสะอาดมากกว่าแล้วก็ใช้ได้นานกว่า แล้วเราล้างแบบล้างง่ายมากคือ ด้วยความที่มันเป็นแบบเนื้อ silicone อะมันก็เหมือนเราเอาอะไรใสๆเอายางแบบไปล้างน้ำเงี้ยนี่เอาจริงๆแค่แบบแค่เช็ดอย่างเงี้ย ก็แทบจะออกหมดแล้วอะกลายเป็นตอนนี้เป็นน้องขุ่นนิดหน่อยแต่ถ้าเอาไปล้างน้ำอะนิดเดียวก็เสร็จแล้วแต่ Beauty Blender นี่ขยำไปสิคะใส่ที่ล้างไปสิคะกว่ามันจะแห้งแล้วก็อันนี้ต้องตากแห้งด้วยอันนี้ แค่ซับทิชชู่นิดเดียว ก็แห้งใช้ต่อได้แล้วคือเราจะใช้รองพื้นเสร็จเราจะใช้ลง blush on แบบครีมต่อก็ยังได้และด้วยความที่ไซส์ที่เขาทำมาเป็นรูปเนี้ยเพื่อให้เราจับอย่างนี้แล้วก็แบบเข้าทุกซอกทุกซอยของทุกซอยทุกซอกทุกซอยของดวงตาแล้วก็พวกร่องแก้มร่องจมูกอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะลองลงครีม blush on แบบครีมนะคะซึ่งจะใช้ตัวนี้นะคะเป็น blush on ครีมของ Canmake ค่ะ คืออันเนี้ยจะว่ามันเหมือนนิ้วด้วยมันเหมือนนิ้วของคนอะแต่เป็นนิ้วคนที่แบบเรียบอะถ้าเกิดเราใช้นิ้วแบบในการกดเข้าไปใช่ปะมันก็จะมีรอยนิ้วมือแต่เนี้ย มันเรียบเนียนสนิทแถมนุ่มอีกนะคะ ต่อไปเราจะมาลองลงแป้งผสมรองพื้นกันนะคะนี่คือตัวนี้เอง ลองใช้แป้งจิวสจวตนะคะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ เนี่ยโอเคเห็นไหมคะว่าความฉ่ำวาวมันหายไปแล้วลองเทียบกับหน้านี้หน้านี้ยังมีความฉ่ำอยู่ใช่ไหมหน้านี้ยังมีความฉ่ำอยู่ใช่ไหมทางนี้หายไปแล้วเพราะว่าเราใช้แป้งลงไปแล้ว เนียนดีไม่มีคราบ หรือว่าใครนะคะจะ เอาพับนี้นะคะออกไป แล้วก็ใช้เป็น น้องเขาอยู่ในนี้แทน ดึง สำหรับจอยนะคะได้ลองแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆแล้วก็มันคุ้มมากเลยเพราะว่ามันใช้ลงผลิตภัณฑ์ได้จริงแล้วก็ราคาไม่แพงมากอยากให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้อยู่นะคะสำหรับวันนี้จอยไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Yeah.